สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านแล้วก็เพื่อนๆทุกคน ครับ วันนี้ เราเข้ามาอยู่ที่ อะไรนะ State Survival นะครับอีกครั้งหนึ่ง นะครับ พอเข้าเกมมาก็จะมาอยู่หน้านี้เลย เนี่ยมีรายละเอียดแจ้งมา คุณเข้าใช้งาน1วันแล้ว แจ้งคุณเข้าใช้งาน1วันแล้ว แล้วก็มาแจ้งให้รับของ ให้เก็บของเราก็ โอเคเราก็เก็บของ อันนี้จะเป็นลักษณะเป็นโบนัสล็อกอินนะครับรายวัน จะให้ รางวัลทุกๆวันที่ล็อกอิน ก็เก็บโบนัสล็อกอินเรียบร้อย เราก็เข้ามาเจอสภาพอะไรเนี่ย อ๋อมีกิลมาเชิญเข้าร่วม กิลชื่อโรมิโอแซด โรมิโอแซด เชิญเข้าร่วม โรมิโอแซดนี่จากประเทศอะไรเขาเขียนว่าอิงลิช ไม่แน่ใจว่าเป็นทีมไทยหรือทีม ต่างประเทศแต่น่าจะถ้าต่างประเทศก็น่าจะเป็นโซนเอเชียเนาะ อันนี้คือกิลที่มาชวนเราเข้าร่วมเรายังไม่เข้าแล้วกันถ้าเราจะเข้าร่วมกิลเราก็ติ๊กเข้าร่วมนะ เนี่ยติ๊กตรงเข้าร่วมตรงเนี้ย อันนี้เรายังไม่เข้า แล้วก็โอเค ติ๊กออกไปก่อน กากบาทออกไปก่อนทีนี้ <coughs> เมนูที่เราเข้ามาถึงอ่ะมันมีสภาพแบบนี้มันคืออะไร นะครับมันคืออะไร หน้าจอเราสามารถขยายได้นะซูมได้เนี่ยซูมเต็มที่แล้ว zoom in แล้วก็ zoom out zoom out ก็จะเล็กลง ครับ ก็ จุดพวกนี้ แสดงว่า หมู่บ้านนี้หรือฐานนี้ถูก <coughs> ผู้ติดเชื้อซอมบี้เข้ามาโจมตีถ้ายังไงเราลองเข้าไปดูดีกว่า นี่ไง ถูกโจมตีจริงๆด้วย นะครับแตะทุกอันเลย แตะทุกอันเลย เพื่อให้คนในบ้านนะ ยิงต่อสู้กับ ผู้ติดเชื้อซอมบี้ และแล้ว ชาวบ้านก็สามารถที่จะจัดการกับผู้ติดเชื้อที่บุกเข้ามาในหมู่บ้านได้ นะครับในฐานของเขาเนี่ยแล้วก็ ติ๊กหน้าจอออกไป หมู่บ้านก็สว่างไสวในยามเช้า <coughs> นะครับ แต่ว่านี่เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะที่เขาให้เราเข้ามา ช่วยบริหารจัดการก็คือมาพัฒนาหมู่บ้านนี้แต่เราก็จะไล่ไปตามนี้เลยเนี่ย นิ้วของเขาเนี่ย นะครับ เนี่ยนิ้วของเขาเนี่ยเขาชี้ให้เราตรงนี้เราก็โอเคเดินเกมไปตามนี้เลย ก็ติ๊กเสร็จปั๊บ เขาให้มารับรางวัลข่าวกรอง นะครับสามารถที่จะ เนี่ยบทที่1ส่วนที่7เนี่ยการปฏิวัติครั้งแรก เราสามารถที่จะนะครับ ที่จะจัดการ ทำภารกิจเหล่านี้ได้ เราก็โอเคเราก็มารับรางวัล จากรางวัลเรื่องข่าวกรองรางวัลอัปเกรด skin ฮีโร่ เราทำแล้วเนี่ยภารกิจที่เราเสร็จสิ้นแล้วเราเข้าเกมมาปั๊บเกมมันจะแจ้งเราเลยเราจัดการรับตรงนี้ให้หมด รับตรงนี้ให้หมด เสร็จแล้วมันบอกว่าอัปเกรดศูนย์บัญชาการเป็นเลเวล9ตอนนี้เป็นเลเวล8อยู่ นะฮะ เนี่ยตรงนี้เราเป็นเลเวล8อยู่เราก็โอเคไปก็คือทำไปตามเนี้ยตรงนิ้วเนี่ยตรงนิ้วชี้เนี่ยติ๊กเข้าไป นะครับเราให้ไปที่ ติ๊กเข้าไป เนี่ยเราก็เริ่มทำการอัปเกรด โอเคเราอัปเกรดเสร็จละ เขาให้อัปเกรดเราก็อัปเกรดตามนั้นให้เราทำอะไรต่อไป ให้อัปเกรดศูนย์บัญชาการอ้าวก็อัปเกรดแล้วเมื่อกี้เนี้ย ซ้ำทำไมอีกอ่ะ ให้ไปที่ตรงนี้ อ๋อ ให้อัปเกรดโดยใช้ตัวนี้ ใช้ตัวนี้นะ เนี่ยเราใช้ตัวนี้ตัวนี้เนี่ย ตัวนี้3อย่างเนี่ย นะครับเราจะใช้สิ่งเหล่านี้ในการอัปเกรดเราก็ดูว่ามันมีจำนวนเท่าไหร่อันไหนที่มันมีจำนวนมากเราอาจจะใช้เยอะหน่อยอ่ะ ใช้เหลือ9จริงจะใช้ถ้าจะให้มันเสร็จเลยใช้หมดเลยก็ได้แต่ว่าเราใช้อันนี้มั่ง อันนี้2เหลือ8เหลือ7เหลือ6ไอ้เหลือ6เท่าๆกัน อันนี้20เร่งความเร็วในการก่อสร้าง5นาที ใช้ไป1ชิ้น เร่งได้5นาที เนี่ยใช้1ชิ้น5นาทีก็สังเกตได้ว่า เวลาตรงนี้มันจะลดลง5นาที นะครับใช้1ชิ้นลด5นาทีก็คืออันนี้ นี่อันนี้ นี่ครับเดี๋ยวเราจะติ๊กอันนี้ นะครับติ๊กปั๊บ เวลาก็จะลดลง5นาที โอเคเอาไว้ใช้กับที่อื่นบ้าง ไว้ใช้กับที่อื่นบ้าง อ่ะแค่นี้ก่อน ทีนี้เราลองดูภารกิจ เขาให้ติ๊กให้เราเข้าไปปล่อยเขาเรากำลังรอเวลาการอัปเกรดเราจะเข้าไปดูภารกิจก่อนภารกิจคือตรงนี้ นะครับ เราจะเข้าไปดูภารกิจให้เราทำภารกิจอะไร เข้าใช้งานตอนนี้เราเข้าใช้งานเรียบร้อยแล้วเรารับรางวัลเลย เขาให้เราไปที่ลดการทำของกินนี้ไม่เอา เรายังไม่สมัครเข้ากิวตรงนี้ ตรงนี้ยังไม่สมัครเข้ากิวนะครับเรายังไม่ต้องทำ บริจาคเรายังไม่ได้เข้ากิวเราก็ยังไม่ต้องทำ เสร็จสิ้น หนึ่งท้าทายเส้นทางนักสำรวจหนึ่งครั้ง นี่เราจะไปท้าทายเส้นทางนักสำรวจกัน โดยที่เราจะ ติ๊กที่ปุ่มนี้ นะครับ ติ๊กที่ปุ่มนี้ก็คือท้าทายเส้นทางสำรวจกัน ไปกันเลย ไปสำรวจ ให้สำรวจอะไรอ่ะ นี่ไง เส้นทางที่หนึ่งเรายังสำรวจไม่หมดเลยนี่ น่าจะยังไม่สุดท้ายเนี่ย นึกว่าสุดท้ายยังไม่ท้ายนี่มันยังมีต่อไปอีก ให้เราติ๊กไปตรงนี้เลยนะครับ ตรงรูปนี้เลย นะครับ ติ๊กเข้าไปไอ้ตรงวงกลมกระเด้งไปกระเด้งมาเนี่ย เพื่อเข้าไปทำการสำรวจในเมืองนี้ ปรากฏว่าเข้าไปเราจะต้องไปเจอเจ้า ผู้ติดเชื้อซอมบี้กลายพันธุ์โอ้โห ตัวยังใหญ่เลยกลายพันธุ์ประหลาดประหลาด มีฟันอยู่ข้างหลังเลยมีลิ้นออกมาเยอะแยะเลยโอ้ยน่าเกลียดน่ากลัวเลยจะปานนั้น นะ เราไปเลยนะครับ ลุยเลย เอาฮีโร่ของเราไป3คน นะครับเราเจ้าชาเลนกับสหายคู่ใจอาด็อกเตอร์ยามาสกิว่าไง เจ้าชาร์จ เจ้าซาร์นี่เป็นหัวหน้าทีม ใช่ไหม นะครับคุยกับดรยามาสกิ เจ้าชาร์จนี่มอบหมายให้ไอ้เจ้าตัวอ้วนนี่เป็นหัวหน้าทีม นี่นะฮะ ตัวนี้คือซาร์ ตรงนี้คือเจ้าอ้วนจำชื่อไม่ได้แล้ว แล้วเจ้านี่คนหนึ่งเจ้านี่เป็นช่างชอบ วาดภาพ street food น่ะช่างสีอ่ะ ช่างสีชอบระบายสีตามตึกตามกำแพง นะสามคนที่เขาจะออกไปจัดการแต่มีห่อให้เก็บด้วยนะ ตรงนี้ก็คือบริเวณที่เราจะต้องเข้าไปเก็บของ ไปกันเลย เราก็จะติ๊กเราติ๊กตรงไหนมันก็จะเดินไปถึงตรงนั้น ติ๊กมาที่สีเหลืองให้มันเก็บของเก็บปั๊บ เก็บให้หมด ค่อยๆเดินไปทีละหน่อยเก็บของ เก็บให้หมดนี่ เวลาเราเดินไปนะให้เราดูตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้จะเป็น เหมือนเป็นแผนที่ให้เราดูนะครับว่าถ้าเจอซอมบี้อ่ะมันจะเป็นสีจุดสีแดงถ้าสีส้มนี่จะเป็นของให้เราเก็บโอเคไปเราจะไปเดินเก็บของกัน โอ้มีไฟไหม้อยู่ในข้างหมู่บ้านนี่ เก็บของก่อนเก็บของ เก็บปั๊บเก็บของเสร็จแล้ว วิ่งต่อไป มาแล้วซอมบี้ จุดสีแดงซอมบี้จุดที่หนึ่ง ลุยกันมันเลยน้อง อ้าว ซัดเป็นพลปืนเอาวางปืนกลเอาไว้หนึ่งจุด นั่น เจ้าถังสี เจ้าถังสีเอาถังสีวาง กันไว้เอามันมาทางนู้นเราไปกันทางนี้เสร็จกันเลย อ๋อทางนี้ก็มีเอาละ เอาพล ปืนลูกซอง ลูกซองเดี๋ยวอย่าเพิ่งใช้อย่าเพิ่งใช้ให้มันมาเยอะๆค่อยใช้โอ้ย โอ้มันทลายป้อมปืนเราแล้ว เอาถังสีไปกั้นมัน ลูกซอง จัดการ นั่น อัดเข้าไปอัดเข้าไป น้อยแน่ ไวรัสทั้งหลายแหล่ ไวรัสโควิด -19 ไอ้กลายพันธุ์ เอากลายพันธุ์อ้วนเจ้าเนื้อด้วยเอาถังสีไปเล่น เอาถังสีไปเล่นก่อน โอ้ไม่เล่นถังสีอุ้ยเฮ้ยเอาแล้ว เอาเลยลูกซอง5 นัดตูมตูม เฮ้ยไอตัวนี้ไว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว มากันใหญ่เลย โอ้โหโควิด -19 มากันเป็นแถวเลย โอ้ยมันมีระลอก2ระลอก3มาด้วยเอาถังสีไปยันตรงนี้ไว้ก่อน โอ้โหโควิด -19 มีพันวิ่งเร็วด้วยมีพันวิ่งเร็วมาลูกซอง ตูม เนี่ย ก็ไป โอ้โหมาระลอก3แล้วระลอก3แล้วโอ้โหพันวิ่งเร็วพันวิ่งเร็วใส่เสื้อสีเขียวโอ้โหมาถึงอย่างเร็วเลย พันกระโดดก็มี เอาถังสียันไว้ มาอีกชุดหนึ่งแล้วระลอกที่4แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาอัดเข้าไปเอามาให้มันเล่นถังสีไว้ มาเล่นถังสีไว้ปืนกลไม่มาเลย อ้าวหงายเก่งไปแล้วเอาถังสีไปกันไว้อีก หมดไหม โอ้โหระลอก4ระลอก5เลย โอ้ยกว่าจะหมดเหนื่อย แหมจะอ้วนหัวหน้าทีมเรา พลังยุบไปหน่อยหนึ่ง อ่ะ ไป ค่อยๆเดินเข้าไป เก็บของ เก็บของเก็บของ เก็บของแล้วเดินต่อไปเอ้ยของยังอยู่ จุดสีส้มนี่ไง เก็บ นี่เราเดินแผนที่ในบนแผนที่เอาแล้วเจออีกชุดหนึ่งแล้ว เจออีกชุดหนึ่งแล้วโควิด -19 มาอีกชุดหนึ่งแล้วเจอแล้วผู้ติดเชื้อ เอาแล้ว เอาแล้วมันมาแล้วโอ้โห กลายพันธุ์ยังใหม่เลย เอาถังสีกันไว้ เอาปืนกลตามมา ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยโอ้โหไอตัวนี้มัน ฟันมันอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังนะหัวไม่มี โอ้โหลิ้นยาวอีกต่างหากโอ้ยน่าเกลียดน่ากลัวจังเลย ไอ้โควิด -19 กลายพันธุ์เอาถังสีไป เล่นถังสีไปก่อน เอาละตอนนี้ฮีโร่เราทั้ง3คนโอ้โหไม่ไหวแล้วต้องเอาลูกซองมาช่วย ลูกซองแล้วก็เอานิ้วจิ้มว่าจะให้มันยิงไปทางไหนก็เอานิ้วลากไปทางด้านนั้นนะครับ เอานิ้วลากไปทางด้านนั้นรอบวงกลมเลย ไอ้ มันแลบลิ้นเลียปืนกลเราละลายไปแล้วเอาถังสีกัน ทางซีกันอยู่ไหมโอ้โหไงเก่งไปแล้วโอ้โหก็จะเอาอยู่ หวาดเสียวหวาดเสียว นะครับ ตอนนี้เราชนะแล้ว ก็ได้รับรางวัล ได้รับของนะครับของที่บรรดาซอมบี้มันพกติดตัวไว้หรือว่าของที่อยู่ในบริเวณข้างๆโอเค รับหมดแล้วเส้นทางที่1ก็เป็นว่าน่าจะสำรวจเสร็จหมดแล้วนะเพราะตรงนี้มันขึ้นเส้นทางที่2แล้วอะ เนี่ย อ๋อใช่แล้วนี่ไง เส้นทางที่1เสร็จสิ้น เราก็จะต้องลุย เส้นทางที่2ต่อไป นะครับ จะลุยดีไม่ลุยดีเนี่ย อ่ะกลับก่อนดีกว่านะครับ แหมกิวใหม่ชวนเราอีกแล้ว กิวนี้ชวนเราอีกแล้วกิว Family ชวนเข้าร่วมกิวอีกแล้ว เรายังไม่เข้ายังใจแข็งอยู่ นะทีนี้กลับมาที่ป้อมปราการของเรา นะที่ฐานทัพของเราก็จะมี จริงแล้วมันก็คือหมู่บ้านย่อยๆนี่แหละแต่ถูกจัดทำให้เป็นฐานทัพ เนี่ยก็ต้องมาเก็บผลไม้ในฟาร์มมาตัดไม้ นะครับตัดไม้ แล้วก็ฝึกทหารที่ฝึกได้แล้วเราก็ต้องมารับทหารเข้ากองพล นะฮะ เนี่ย รับรางวัล นี่คือภารกิจของเรายังมีภารกิจอยู่อีกเดี๋ยวค่อยมาทำทีหลังนะครับเดี๋ยวค่อยมาภาพว่าภารกิจต่อ เราก็มาจัดการตรงนี้ก่อนเลย มีการลงทุนด้วยเลิกเมนูลงทุนเนี่ย ลงทุนแบบ7วัน อะไรเนี่ยเอาลองดูที่ แตะเพื่อปลดล็อก ลองแตะดูไปทำการปลดล็อก อันแน่เข้าใจเล่นนี่ ถ้าจะปลดล็อกเราต้องซื้ออ่ะต้องซื้อถูกสุดคือ35 บาท นะเราขอเล่นชิวๆไปก่อนแล้วกันเนาะ อย่าเพิ่งให้ต้องจ่ายตังค์กันเลย นะ ขออนุญาตเล่นเพลินๆไปก่อนนะ เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการจ่ายตังค์เท่านั้นนะครับ ต้องจ่ายตังค์ซื้อเรายังไม่เอาแล้วกันเรายังไม่เอาแล้วกันนะ เราเพิ่งเล่นได้ไม่กี่วันเอง นะครับอ่ะชี้ให้เราไปไหนอ่ะตรงนี้ มีอะไรเอ่ยอ่ะจ่ายตังค์อีกแล้วไม่เอาผ่านไปก่อน นี่ล่ะ อันนี้ให้ฟื้นพลังหมายถึงมีคนป่วย รักษาหน่วยรบที่ป่วยนะ เราก็หน่วยรบที่ป่วยมันมีอะไรเนี่ย ลองดูนะฟื้นพลังแตะตรงฟื้นพลังตรงนี้ปั๊บ เนี่ยเขาก็จะใช้เวลาในการรักษาพยาบาลตามนี้เลยเวลา32 นาที ก็ปล่อยให้เขารักษาพยาบาลไป นะ ตรงนี้ ก่อสร้าง ฐานอะไรส่วนหนึ่งตรงนี้ บ้านพักฮีโร่นะให้เขาก่อสร้างไปต้องใช้เวลา ทีนี้ตรงนี้ให้เราไปทำอะไรเอ่ย ไปฝึกทหารดูนะให้สังเกตดูตรงนี้ ตรงนี้บอกว่าให้เราไปฝึกทหารกันใหม่ ไป เราไปฝึกทหารกัน แตะปั๊บ พอแตะมาแล้วเนี่ยให้ดูตรงนี้นะ ตรงนี้ให้บอกเขาว่าง ถ้าบอกเขาว่างเนี่ยเราก็ถ้าเราจะไปตรงนั้นเราก็แตะคำว่าไปที่ตรงนี้เลย แตะที่ไปที่นี้นะ ส่วนอันที่เสร็จสิ้นเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยไปที่หลังแล้วกัน เอาไปทีละอัน ไปฝึกทหารราบก่อน ไปฝึกทหารราบแตะไปที่ ไปฝึกทหารราบนะครับ อันนี้คือในบริเวณค่ายทหารนี่นะ อันนี้คือค่ายทหาร ค่ายทหารเสร็จปั๊บ หายเราทำอะไรต่อไป ทหารก็จะมีเจ้านี่ ทหารนี้อันนี้ที่ชื่อกรันนะครับ แล้วก็มีทหารเฮฟวี่ เราน่าจะฝึกได้2อย่างมั้งลองดูนะ ส่วนนี้ก็คือเวลาที่ใช้ในการฝึก เวลาที่ใช้ในการฝึก เราฝึกแบบธรรมดาไม่ต้องใช้ของ ไม่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องใช้ของใดๆทั้งสิ้น รอให้เขาทำไปตามเวลาของเขานะครับ แต่ถ้าใครอยากจะเร็วก็โอเคนะ ใช้ของก็ได้นะทหารเราฝึกได้2อย่าง อันนี้คือเจ้ากรัน เจ้ากรันเนี่ยจะเป็นทหารถืออะไรเนี่ย ถือกระบองที่ปลายเป็นเหล็กหนามนะ ปลายเป็นเหล็กหนาม ส่วนเฮฟวี่เนี่ย เฮฟวี่นี่จะเป็นปืนนะฮะ เฮฟวี่นี่เป็นปืน เราฝึกทหารปืนดีกว่าเฮฟวี่ ส่วนอันนี้ยังติดอันนี้อยู่ ตัวนี้ยังติดกุญแจอยู่ ยังล็อกอยู่ ยังไม่เปิดล็อกนะครับ ก็ไม่เป็นไร เราฝึกเฮฟวี่ไปก่อน ล็อกพวกนี้มันจะเปิดขึ้นไปเรื่อยๆตามเลเวล ตามเนื้อเรื่องที่เราเล่นผ่านไป มันก็จะค่อยๆเปิดมาทีละรายการ ทีละรายการ ตอนนี้เราฝึกแค่ได้2อย่าง เราฝึกเฮฟวี่เลย หน่วยปืนนะครับ หน่วยปืนนี้ก็ยิงระยะไกล แต่ว่าถ้าไอ้ซอมบี้เข้ามาประชิดตัวเนี่ย ไอ้หน่วยเฮฟวี่หน่วยปืนเนี่ยน่าจะสู้หน่วยการันไม่ได้ แต่ในระยะประชิดตัวนะ น่าจะอ่อนกว่า เนี่ย อันนี้ก็คือเฮฟวี่เรามีแล้ว 83 นาย ส่วนการันเนี่ยเรามีอยู่แล้ว 226 นาย ตอนนี้เราถึงได้ฝึกเฮฟวี่เพิ่มขึ้นไปอีก เสร็จแล้ว ก็ปล่อยให้เขาฝึกไป เราก็กากบาทกลับ ไปดูอีกทีให้ทำอะไรต่อไป พลยิงยังว่าง นี่นะครับ พลยิงยังว่างแถวนี้เลย พลยิงยังว่างเราจะไปที่พลยิงกันนะครับ จะไปฝึกพลยิงนี่ไง พลยิงเรามีกี่รายการเนี่ย พลยิงเราจะมี archer นะครับ มีไรเฟิล มี shooter ตอนนี้เราฝึกพลยิงได้3แบบ นะครับ ได้3แบบ เจ้า archer ก็คือพลธนู นะครับพลธนู ความร้ายแรงของการ ต่อสู้ก็คงจะมันธนูนะ โดนจึ๊กเข้าไปมันก็ไม่ถึงกับหยุดเลยอะนะ ก็ พลังการตอบโต้กับโควิด -19 คงจะสู้ไรเฟิลไม่ได้ ไรเฟิลนี่ตับเข้าไปนี่อาจจะมีชะงัก นะครับ แล้วก็มา อันนี้คือเขามีบอกด้วยนะว่าหมายเลข1หมายเลข2อันนี้ก็คือเลข1 archer เนี่ย ส่วนไรเฟิลนี่จะเป็นเลข2ส่วน shooter จะเป็นเลข3แล้วก็จำนวนก็คือ archer เรามี147 147ไรเฟิลจะมี102 shooter เราเพิ่งมี29เองเราจะต้องสร้าง shooter ดีกว่า shooter นี่ใช้อะไร shooter น่าจะเป็นปืนกลนะ อ่ะฝึก shooter ดีกว่า shooter มีแค่20 29เราฝึก shooter นะครับเราก็ติ๊กไปที่ ฝึก 18 นาทีให้เขาฝึกไปตามเวลานะติ๊กเลยปั๊บ ฝึกเรียบร้อย เราก็พอฝึกเรียบร้อยปั๊บเราก็ติ๊กกากบาทออกนะครับ ติ๊กกากบาทตรงนี้ เพื่อถอยหลังออกไปเอาอีกแล้วกิวมาชวนเราอีกแล้ว เอายังไม่เข้า ทีนี้เราลองดูว่าตรงนี้ยังไม่หมดที่ไอ้ที่นิ้วชี้ก็ปล่อยไปก่อน นะครับดูนี่ก่อน ตรงนี้ การวิจัยยังว่าง ไปที่การวิจัยเลยครับวิจัยอะไรเนี่ย ปรากฏว่างานวิจัยนี่ยังวิจัยต่อไม่ได้เพราะยังถูกล็อกอยู่ ไม่เป็นไร เราก็ไม่ไปแล้วที่วิจัย เราไปที่เสร็จสิ้นดีกว่า เสร็จสิ้น นี่นะครับเสร็จสิ้นตรงนี้ไล่ไปทีละอัน นะฮะเสร็จสิ้นอันนี้ก่อนเลยปั๊บ ติ๊กเลย เพิ่มแสนยานุภาพอันนี้ก็คือ โรงผลิตยานยนต์ นะครับ อันนี้มีอะไรเสร็จสิ้นอีก ได้รับการขนส่ง ติ๊กเลย ได้รับการขนส่งแล้วมีของใส่ซองมาให้ส่งอะไรมาให้เราเนี่ย อ๋อ ส่งไอ้อุปกรณ์เร่งความเร็วนี่นะครับ อุปกรณ์เร่งความเร็วในการวิจัย5นาทีถ้าติ๊กปั๊บเนี่ยการวิจัยจะเร็วขึ้น5นาทีโอเคของดีของดีเก็บไว้ ติ๊กปั๊บมันก็จะเก็บเข้าไปแล้วนะครับ ตรงนี้มันเป็นแวบๆเนี่ยมีอะไรอีก ทหารพาหนะว่างไปเลยทหารพาหนะ ติ๊กนี่เลย ทหารพาหนะเนี่ยเรามี อันดับหนึ่งก็คือโรเวอร์ นะรถนี้ก็หมุนได้นะครับเอานิ้วแตะที่จอแล้วก็ลากไปซ้ายขวาเนี่ยมันจะหมุนได้ นะฮะ ตรงนี้ rover เนี่ยเรามีคือ1นะ1ยาน1ก็คือ rover มี219คัน แล้วก็ Scrambler มี111คัน เราคงจะผลิตได้แค่2อย่างเนี้ย อันนี้คือ rover ก็เหมือนอะไรอะ รถ ATV ป่ะเนี่ยคล้ายๆ ATV นะ rover 4ล้อแต่ว่าความเร็วน่าจะสู้ Scrambler ไม่ได้ เราผลิต Scrambler ดีกว่าฝึก Scrambler มาช่วยเพิ่ม111นี่ยังน้อยไป ฝึก Scrambler มาอีก นะครับ เสร็จเรียบร้อยเราออก มีอะไรไหม อ้าวการวิจัยว่างเอาวิจัยนี่โดนล็อกเราวิจัยไม่ได้อยู่แล้ว การวิจัยโดนล็อกมาเก็บผลไม้ มาเก็บตัดไม้ นะครับไอ้ตรงนี้มันมีของมาให้อีกแล้วสิเนี่ย อ๋อ สถานีข่าวกรอง ไอ้กะโหลกสีชมพูนี่คืออะไรแตะไปดูสิ อ๋อปรากฏว่าเราไปสำรวจทำอะไรเสร็จสิ้นแล้ว การสำรวจของหน่วยรบ อ๋อนี่นะครับ การสำรวจของหน่วยรบตอนนี้เราสำรวจเสร็จสิ้นแล้ว เราก็เลยได้รับรางวัล ครับ รับปั๊บ ได้รางวัลไปแล้ว นะฮะ โอเค จุดแต่ละจุดเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปได้นะเนี่ยแต่ละจุดเนี่ย เราสามารถที่แตะ นะฮะ เอานี้แตะเข้าไปตรงจุดไหนก็ได้ ลองสักจุดหนึ่งนะเอาสีชมพูดีกว่าสวยดีแตะไปตรงมือสีชมพู เขาบอกให้ช่วยเหลือผู้รอดชีวิต นะครับ ช่วยเหลือผู้รอดชีวิตและนำผู้รอดชีวิตกลับมา ไปเลย พอเราแตะไปช่วยเหลือผู้รอดชีวิตปั๊บเนี่ยเราก็จะ ออกจากฐานทัพของเรานะ ออกจากฐานทัพหรือหมู่บ้านของเราเนี่ยแล้วออกไปในบริเวณ พื้นสนามข้างนอก ออกไปในอะไรอะ ออกไปนอกหมู่บ้านอะ ออกไปที่แลนด์มาร์คอะไรอย่างเงี้ย ช่วยเหลือ12คนติ๊กไป ยานเราไปแล้วไปจากไหนเนี่ย ออกไปจากหมู่บ้าน ฐานที่8นะไปจากฐานที่8นะครับ ฐานของฉันฐานที่8เนี่ย ไปรับคนมาเรียบร้อยแล้ว นะ อันนี้ก็คือเรื่องราวในขณะที่เราออกไปนอกหมู่บ้านหรือออกไปนอกฐานทัพมันก็จะเป็นฉากแผนที่ พื้นที่อย่างนี้นะครับก็จะมีหมู่บ้านมีอะไรเต็มไปหมดเลย เนี่ยมีจุดที่ผู้ติดเชื้อมีจุดที่ประชาชนหลงอยู่ หรือติดอยู่ตามหมู่บ้านต่างๆติดอยู่ตามกลางทาง ตามป่าเราก็มีหน้าที่ไปช่วยเหลือประชาชนผู้รอดตายนะเอากลับเข้ามาอยู่ที่ฐานเรา นะครับ อ่ะ ตอนนี้เราแตะที่ ลูกศรเหมือนเดิม เราได้อะไรการขนส่งได้รับของการขนส่งและ เก็บของจากการขนส่งเนี่ยเอาไว้ใช้ในการ ลดเวลาในการวิจัย เก็บของไป นะฮะ ข่าวกรองมีอะไรติ๊กไปที่ข่าวกรองข่าวกรองสีชมพูเราทำเสร็จสิ้นแล้วปฏิบัติเสร็จสิ้นแล้วเราก็ รับรางวัลเราข่าวกรองเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ นะโอเคนะอันนี้จุดสีแดงต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะติ๊กเข้าไปดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้ พาท่านผู้ชมและเพื่อนๆ มาชมแนวทางการเล่น State of Survival ในเรื่องของการ เดินไปตามจุดสำรวจต่างๆแล้วก็ อัปเกรดฐานทัพของเราเล็กน้อยแล้วก็จะมีบางส่วนที่ออกมาสู่ พื้นที่รอบนอก นะครับพื้นที่รอบนอกเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับไว้คลิปหน้า เดี๋ยวเราก็จะมา พาไป ลุยกับ State of Survival ในเนื้อหาต่อๆไป นะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับขอบคุณที่ติดตามนะครับถ้า ชอบยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับขอให้ทุกท่านรอดพ้นจาก ไวรัสโควิด -19 ไปพร้อมๆกันทุกๆคนครับสวัสดีครับ